เอาประเด็นแรกก่อน สัตว์ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อพิษสุนัขบ้าหรือเป็นพิษสุนัขบ้านะครับ สามารถติดได้ของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดในโลกนี้นะครับ หนูกระต่าย แมวหมานะครับ ทุกชนิดในโลกนี้ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ สามารถติดได้ แล้วก็วิธีการสังเกตยังไงนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยสามารถมีได้ทั้งหมดสองแบบนะครับ แบบซึมกับแบบก้าวร้าวนะครับ ซึมเนี่ยเราแทบจะไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าเขา เป็นพิษสุนัขบ้าได้หรือเปล่า เพราะว่าก็มีอาการซึมไข้สูง ไม่กินอาหาร ขากรรไกรแข็งนะครับ คือจริงๆเขาไม่ได้กลัวน้ำนะครับ แต่เขาขากรรไกรเขาแข็งก็เลยทำให้กินน้ำลำบาก นะครับ อันที่สองคือพวกนี้คือเชื้อพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันขึ้นระบบประสาทนะครับทำให้มีอาการทางประสาทแล้วก็มีความก้าวร้าวนะครับ แบบนี้ก็จะสังเกตได้ง่ายคือน้ำน้ำลายไหลไล่กัดสุนัขตัวอื่น หรือไล่คนไล่ใครก็ได้ที่อยู่ข้างๆ เพราะว่าระบบประสาทมันทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากติดเชื้อไวรัส นะครับนะมันก็ วิธีที่จะตรวจดูว่าเป็นไม่เป็นนะครับ ตอนนี้มันมีเทสที่เอาน้ำลายเขานะครับ มาตรวจดูเบื้องต้นว่ามีเชื้อไหม แต่ก็ไม่ได้การันตีว่ามีความแม่นยำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยวิธีที่แม่นยำที่สุดคือให้เอาซากที่เสียชีวิตนะครับ ไปทำการชันสูตรที่ปศุสัตว์ในใกล้ในพื้นที่นะครับ เราก็จะเอาสมองส่วนที่ติดเชื้อเอาไปย้อมสีดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็น positive เราก็ต้องเอาคนที่ถูกกัดเนี่ยไปทำวัคซีนให้ครบ นะ ก็จะสามารถทำได้ โรคนี้เนี่ยเมื่อเป็นแล้วไม่สามารถทำการรักษาได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแล้วเนี่ยเสียชีวิตอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักมากๆเลย โดยการถ้าเกิดเห็นสัตว์ที่ไม่ใช่วัคซีนไม่ครบนะครับ กัดหรือข่วนควรจะรีบไปป้องกันก่อนนะครับ มันสามารถที่จะทำให้เราลดความเสี่ยงในการติดเชื้อตัวนี้ได้